ตอนนี้ไปตั้งใจฟังธรรม การฟังธรรมคำสั่งสอน เป็นอุบายธรรมอันดีอันหนึ่ง มีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้า การได้ยินได้ฟังนั้นเป็นบ่อกเกิดแห่งสติปัญญา แต่ถ้าฟังอย่างเดียวไม่ทำไม่ปฏิบัติตาม ก็ยังเกิดผลไม่ได้ จึงจำเป็นต้องฟังได้ยินได้ฟัง แล้วก็ตั้งใจทำตามปฏิบัติตาม คือไม่ปล่อยให้จิตใจฟุ้งซ่านรำคาญไปที่อื่น ให้จิตใจมาสงบระงับ ตั้งมั่นอยู่ในธรรมปฏิบัติ คำว่าธรรมปฏิบัติ เป็นการนึกน้อมในทางที่ดี ที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราทุกคน นั่งสมาธิภาวนา เดินจงกรม ปฏิบัติบูชา ความจริงก็คือว่าการปฏิบัติบูชานั้น <coughs> ก็คือทำไปทุกอิริยาบถ <coughs> ยืนก็ภาวนา เดินไปมาก็ภาวนา นั่งธรรมดานั่งสมาธิก็ภาวนา ถ้าเดินท่านว่าเดินจงกรม เดินจงกรมนี้เป็นอุบายดีอันสำคัญอันหนึ่ง คือว่าถ้าถือว่าการนั่ง นั่งนี้ถ้ามันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวมานั่งมันหลับได้ แต่ถ้าเดินจงกรมนั้นไม่หลับ เดินได้ แล้วก็มักจะ เลือดลมร่างกายของผู้เดินจงกรม สะดวกสบาย ความง่วงเหงาหานอนก็ไม่ค่อยมี ถ้านั่งเข้า ชักจะมีความง่วงความเหงาเข้ามาทับถมได้ง่าย ในทางพุทธศาสนาท่านจึงถือว่าการเดินจงกรม เป็นข้อวัดปฏิบัติอันหนึ่ง ที่ทุกๆคนทุกตนทุกองค์จะต้องฝึกฝนอบรม ให้จิตใจของเรารู้จักเดินจงกรม วิธีเดินจงกรมนั้น ก็เป็นวิธีง่ายๆเมื่อเราไปยืนที่ทางจงกรมแล้วก็เอามือขวาทับมือซ้าย วางไว้ทางหน้า ก็ตั้งใจนึกน้อมถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ รวมจิตรวมใจตามอุบายธรรมที่ตนรวมจิตใจได้ ถ้าไม่มีอย่างอื่นก็เอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ เพราะว่าคุณพระพุทธเจ้านั้น เป็นของดีวิเศษ ไม่มีอันใดจะดีวิเศษเท่า พระพุทธเจ้าของเรา กว่าจะได้มาตรัสเป็นพระพุทธเจ้านั้น ต้องมีความปณิธานมั่นหมาย ทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนามามุ่งหวังเพื่อให้ได้ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อตรัสรู้แล้วก็ มีความมุ่งมา่ปรารถนา จะช่วยมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหม ในโลกธาตุนี่แหละ ให้พ้นทุกข์ภัยในวัฏสงสารไปด้วย คือไม่เอา ตนคนเดียวเหมือนพระปัจเจกโพธิ พระปัจเจกโพธินั้นบำเพ็ญมาเพื่อเอาตัวเองให้พ้นทุกข์ก็พอแล้ว คนอื่นไม่เกี่ยว แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพุทโธนั้นท่านไม่ได้คิดสั้น ไม่ได้เอาแคบๆ ท่านวางไว้กว้างๆ ให้มนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายไปสู่นิพพานอันเป็นสถานที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ตายไม่วุ่นวายต่อไปอีก เมื่อพระองค์เข้าถึงได้ตรัสรู้แล้ว ก็ช่วยมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหม อย่างพระพุทธเจ้าของเราก็เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว ก็อยู่โปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลาย 45 ปีนั้นนับว่าเป็นเวลายาวนานอยู่ ใน 45 ปีพระองค์ไม่ได้ทอดทุละ ตั้งใจสั่งสอนแนะนำ ให้มนุษย์ ผู้มีนิสัยปัจจัย ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติภาวนา รักษาจิตใจของตนไม่ให้หนีไปที่อื่น ให้ใจมานึกมาน้อมอยู่ในทานการให้การบริจาคในศีล รักษากายวาจาของตน ให้อยู่ในกรอบศีล5 ศีล8 ศีล10 227 ขึ้นไป อันนี้เรียกว่าเป็นการฝึกตัวเอง ให้มีบุญมีกุศล มีภาวนา ไม่ให้จิตใจอยู่ในความประมาท จิตใจคนเราที่ตกอยู่ในความประมาทมัวเมานั้น มักจะไม่ได้ค่อยคิดถึง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่ได้คิด มันเลื่อนลอยออกไปอีกทางหนึ่ง อันนี้เรียกว่าไม่ถูกทาง ที่เรานึกถึงคุณพระพุทธเจ้าก็ต้องการให้เรา ทำคุณงามความดีอย่างพระพุทธเจ้า แม้จะไม่ได้มากเหมือนท่านก็ตาม ก็ให้ได้มันตามกำลังของเรา กำลังของเรามีกำลังเท่าไหร่ มีความสามารถอาจหาญขนาดไหนเราก็ตั้งใจประกอบกระทำ โดยเฉพาะคือว่าการนั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมปฏิบัติบูชานี่จะต้องประกอบกระทำให้ได้อยู่เนืองนิดติดต่อกันไป เอาจนเคยชิน เคยชินในการไหว้พระสวดมนต์ เคยชินในการนั่งกรรมฐานภาวนา เคยชินในการนึกถึงคุณพระพุทธเจ้า พุทโธภายในดวงจิตดวงใจ จนกระทั่งจิตใจนั้น จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินไปมาทางไหน ก็ มีความชำนิชำนาญ ในการปฏิบัติบูชานั้นๆได้อยู่ทุกเวลา จนกระทั่งได้บรรลุมรรคผลในทางพุทธศาสนาจึงเป็นที่จบที่แล้วไป ถ้าตราบใดที่การทำการปฏิบัติของตนนั้นได้เพียงระเบียบประเพณีเท่านั้น จิตใจยังไม่เลิกละกิเลสความโกรธได้ เลิกละกิเลสความโลภยังไม่ได้ เลิกละกิเลสความหลงยังไม่ได้ ก็ชื่อว่ายังทำไม่เต็มสัดเต็มส่วนอยู่นั่นเอง <coughs> จึงต้องมีการ ปฏิบัติบูชา นั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรม รวมจิตรวมใจให้เข้ามาสู่ความสงบตั้งมั่น จนไม่หลงไหลไปตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ อะไรอะไรจะเกิดขึ้นอะไรอะไรจะหมดไปสิ้นไป จิตใจก็ไม่ให้ลุ่มหลงมัวเมาไปตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย ให้จิตใจของตนตั้งมั่นอยู่ในธรรมปฏิบัติ เรียกว่าภาวนาอยู่นั่งก็ภาวนาพุทโธอยู่ยืนก็ภาวนาพุทโธเดินไปไหนมาไหนก็ภาวนา พุทโธอยู่อย่างนั้น เอาใจให้อยู่ให้มั่นคงในคุณพระรัตนตรัย คุณพระรัตนตรัยนี่แหละผู้ใดนึกน้อมเจริญให้เต็มที่แล้ว จิตใจที่จะวุ่นวายภายนอกไปก็ไม่มี เพราะว่าคุณพระนั้นเมื่อใครถึงภายในจิตใจ จะมีแต่ความสงบระงับเยือกเย็นสบาย จะคิดอะไรธุระอะไรก็เป็นไปเพื่อความสะดวกสบาย เพราะว่าจิตใจตั้งอยู่ในจิตในใจของตัวเอง แล้วเป็นจิตในใจที่มองเห็นว่า ในการที่มาเกิดเป็นคนเป็นสัตว์ในโลกนี้ ไม่ใช่สุขสบายมันเป็นความทุกข์ ทุกข์เพราะความไม่รู้เหตุการณ์ต่างๆที่พาให้เกิดมาก็มาจาก กามราคะตัณหา กามราคะตัณหานั้นมันมีมาตั้งแต่สัตว์เล็กสัตว์น้อย มันเคยอาศัยอยู่อย่างนั้นแม้จะมาเกิดเป็นคนแล้วนิสัยอย่างสัตว์มันก็มี จนกระทั่งว่า จะเลิกจะละไม่ได้ ระเบียบจึงมีว่าต้องมีการ บวชเรียนเขียนอ่านในทางพุทธศาสนา จึงมีบารมีข้อหนึ่งที่ท่านว่าเนกขัมมะบารมี ออกบวชหรือว่าออกจากกาม รักษาศีล8ศีล10 227ขึ้นไป ไม่ให้จิตใจไปกังวลวุ่นวายอย่างกิเลสกามวัตถุกามอย่างชาวโลกอย่างสัตว์ สัตว์ทั้งหลายนั้นเรียกว่า มันเป็นมาตั้งแต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยมันเคยอย่างนี้มา แม้มาเกิดเป็นคนแล้วมันก็ชอบอย่างนั้นหลงไปอีกอย่างเก่านั่นแหละ จึงจำเป็นต้องแก้ จะแก้ได้ก็แก้ในที่สมาธิภาวนา ต้องทำใจให้สงบ สงบตั้งมั่นลงไปจนความสงบนั้นตัดกระแสอารมณ์นั้นๆได้ จนเห็นว่าการที่ ลุ่มหลงมัวเมาไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั้น เป็นความเดือดร้อนวุ่นวายเพราะความไม่สงบ เมื่อจิตไม่สงบแล้วอะไรอะไรมันก็ไม่สงบทางนั้น ถ้าจิตนี้สงบมั่นคงอยู่ในคุณพระพุทธเจ้าจริงๆจิตใจจะได้เย็นสบาย อันส่วนร่างกายนั้นถ้าจิตสบายจิตสงบจิตตั้งมั่นร่างกายมันสบายเอง เพราะว่า ร่างกายมันเป็นเพียงธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมนั้น มันไม่ได้ทุกข์ได้ร้อนไม่รู้จักอะไรมันเป็นเพียงธาตุเท่านั้นเอง ใจมนุษย์คนเหล่านี้มันมีความรู้ความหลงมีความผิดความถูกเต็มตัวอยู่ภายใน ถ้าจิตนี้หลงไหลไปตาม อารมณ์ภายนอกไม่มีความสงบมันก็เมาอยู่อย่างนั้นหลงอยู่อย่างนั้น ใครจะว่าอย่างไรมันไม่เลิกไม่ละแล้วมันก็หลงไหลไปตามภาษาของจิตที่ไม่สงบ ถ้าจิตนั้นมาสงบตั้งมั่นเย็นสบายอยู่ในตัวอยู่ในกายในวาจาในจิตในใจของตัวเองแล้ว ก็จะมองเห็นรอบๆกายวาจาจิตของเรานี้ทีเดียว ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นั้น ที่จิตใจลุ่มหลงมัวเมาไม่สงบระงับก็เพราะจิตมันเห็นว่า สิ่งที่ไม่เที่ยงมันเห็นว่าเป็นของเที่ยง มันเป็นความเห็นผิด ไม่ใช่ความเห็นถูก ถ้าเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่ควรไปยึดเอาไม่ควรไปถือเอา ควรให้รู้ว่าทางโลกนี้มันเป็นทุกข์อย่างนี้แหละเป็นต้นตอแห่งความทุกข์ ถ้าเห็นว่ามันไม่เที่ยง จิตมันก็ไม่ไปกังวลวุ่นวายตั้งอยู่ในคุณงามความดี ภาวนาในใจของตนได้ทุกวันทุกคืนไม่ประมาท เรียกว่ามองเห็นโทษ ของวัฏฏะสงสารอยู่ตลอดเวลา วัฏฏะสงสารนั่นมันเกิดแก่เจ็บตาย ในเวลาเกิดมาแล้ว มันไม่ใช่ว่าแก่อย่างเดียว ในเวลาแก่เวลาเปลี่ยนแปลงนั่นแหละมันก็ทำบาปทำอกุศลต่างๆนานามากมาย มีทั้งในส่วนดีบ้าง ส่วนไม่ดีนั้นเป็นส่วนมาก ฉะนั้นท่านจึงให้นึกให้น้อมลำลึกอยู่เสมอว่า พุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ธัมโมพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สังโฆคุณพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ที่พึ่งภายในใจสงบตั้งมั่น เมื่อใจสงบตั้งมั่นมาสงบกายสงบวาจาสงบจิตสงบใจอยู่ในตัวในใจของตัวเองได้ จิตใจดวงผู้รู้อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั้น ภาวนาอยู่ที่นั้น นั่งที่นี่ก็ให้สบาย ไปนั่งที่อื่นก็ให้สบาย จะเดินก็ให้สบาย เดินจงกรมก็ให้ใจสบาย ยืนก็ให้ใจสบาย ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสก็ให้ใจสบาย เหตุการณ์ใดๆที่จะไม่ให้จิตใจสบายนั้น มันอยู่ที่เราไม่ไปยึดถือ เราจะไปห้ามคนอื่นสัตว์อื่นไม่ให้เขาว่าดีว่าร้ายไม่ได้ มีทางเดียวเราห้ามกายวาจาจิตของเราเท่านี้แหละ นั่งก็ห้ามภาวนาอยู่ ยืนก็ห้ามภาวนาอยู่ เดินจงกรมก็ห้ามภาวนาอยู่ ให้จิตใจนั้นมุ่งมั่นที่จะทำความดีอย่างเดียว เมื่อมองเห็นคุณพระพุทธเจ้าในใจของตัวเองแล้ว สิ่งใดเล่าจะให้เข้าถึงพระพุทธเจ้า เราก็ทำสิ่งนั้น ในหลักกว้างๆท่านวางไว้มีอยู่10 ข้อ ทานการให้การบริจาคศีลรักษากายวาจาจิต เนกขัมมะ ไม่ปล่อยให้อำนาจกิเลสราคะตัณหามาทับถมจิตใจอีกต่อไป เรียกว่าออกจากอารมณ์กิเลสอย่างโลกโลก เรียกว่าเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีคือว่าฝึกจิตให้มีปัญญา สอดส่องพิจารณาดูให้มันถี่ถ้วน ทุกซอกทุกมุมอย่าปล่อยให้มันหมักหมมลุ่มหลงมัวเมาอยู่ เรียกฝึกจิตให้มีปัญญา ฝึกจิตของตัวเองแหละให้มีความภาคความเพียรความพยายาม ไม่ให้ จิตใจท้อถอยง่ายๆสงบระงับตั้งมั่นอยู่ในธรรม ขันติคือความอดความทนก็เป็นธรรมอันหนึ่ง ที่พระอริยเจ้าพระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญมา สัจจะ ความจริงใจสัจจะ อธิษฐาน อธิษฐานใจไว้ อย่างง่ายๆก็คือว่าทุกๆคืนก่อนที่เราจะหลับจะนอนนั้นเราจะต้อง อธิษฐานใจไว้เราจะต้องกราบพระไหว้พระ ภาวนา สงบจิตสงบใจให้ได้เสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอน อันนี้ก็เป็นของสำคัญ ถ้าไม่มีอธิษฐานใจเดี๋ยวอารมณ์สัญญาเกิดขึ้นมันก็ไปเรื่อยไม่มีที่จบที่สิ้น เนี่ยว่าสัจจะหนึ่งอธิษฐานหนึ่งเมตตาแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย คนเราถ้ามีจิตเมตตาอยู่ จิตใจนั้นก็ย่อมเย็นสบายไม่ทุกข์ไม่ร้อน เรียกว่ามีเมตตาแก่สัตว์แก่คนแก่ทุกสิ่งทุกอย่าง มีอุเบกขา หัดจิตใจรู้จักปล่อยวางรู้จักวางเฉย ไม่ให้จิตใจไปเดือดร้อนวุ่นวายกับคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย เรียกว่าเริ่มภาวนาทำความเพียรแยกจิตใจของตัวเองให้ออกจาก กระแสแห่งโลก กระแสแห่งโลกมันไหลไปตามโลกตามเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ให้จิตใจทบทวนกระแสเข้ามาว่าเดี๋ยวนี้เวลานี้ จิตใจดวงผู้รู้อยู่ที่ไหนให้รวมกำลังเข้ามาตั้งภายในจิตใจอันนี้ให้ได้ จงเห็นว่าสิ่งอื่นใดนอกจากจิตใจที่ตั้งอยู่ในสมาธิภาวนาออกไปนั้นไม่มีที่สุดที่สิ้น เต็มไปด้วยทุกข์เต็มไปด้วยโทษเต็มไปด้วยภัยในโลกในวัฏสงสารนั่นแหละ ถ้าจิตออกไปรับเอาเรื่องต่างๆแล้วเป็นอันว่าไม่จบไม่สิ้น ถ้าจิตมาสงบตั้งมั่นอยู่ได้ทุกลมหายใจเข้าและออก มองเห็นความเกิดเป็นทุกข์มองเห็นความแก่ความชราเป็นทุกข์มองเห็นความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นทุกข์ มองเห็นความตาย อันเป็นสิ่งสุดยอดของชีวิตนะเป็นทุกข์อันสุดท้าย จิตก็จะไม่ลุ่มหลงมัวเมาวุ่นวายกับคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย จิตใจมันก็จะห่างไกลจากอารมณ์แห่งความโกรธความไม่พอใจอารมณ์แห่งความโลภคือความไม่อิ่มไม่พอในใจ ในใจมนุษย์คนเรามันมีความหลง ความหลงคือว่ามันหลงยึดหลงถือหลงตัวเราของเรา ไปตามความไม่รู้ไม่เข้าใจ เวลาเราภาวนาปฏิบัติบูชาเราจะต้อง เอาจิตเอาใจของเราให้แน่นอนมั่นคงหนักแน่นในธรรมปฏิบัติ เรียกว่ามีบุญบารมีประกอบกระทำอยู่เจริญอยู่ แต่ว่าอะไรก็ตามหลักนั้นก็มีอยู่ว่าสมถะ ทำจิตของเราให้สงบให้หยุดให้อยู่ให้จงได้ วิปัสสนาภาวนาได้แก่ ให้รู้ว่ารูปคือตัวนามคือใจ มีสัญญาสังขารวิญญาณ มีรูป มีอันใดก็ตามมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การที่จิตมายึดมาถือว่าอันนั้นก็ของเราอันนี้ก็ของเราตัวเราของเราตัวข้าของข้าตัวกูของกู ธาตุแท้มันไม่ได้เป็นของใคร จนกระทั่งสมมติว่าธาตุดินก็มนุษย์สมมติกันไปเองธาตุน้ำก็สมมติมันเป็นน้ำไป ธาตุไฟเป็นของร้อนมันก็สมมติให้เป็นธาตุไฟไปธาตุลมก็สมมติเอาทางนั้นแหละ เมื่อจิตหลงไปตามสมมติมันเป็นทุกข์ในจิตนะ เพราะสิ่งทั้งหลายมันไม่เป็นไปตามใจหวัง แต่ถ้าว่าจิตเรารู้จักปล่อยวางรู้จักเลิกละ ไม่ยึดหน้าถือตาไม่ยึดตัวถือตนไม่ยึดเราไม่ยึดของเรา ใจก็จะคลายความยึดออกไป จิตใจก็จะตั้งมั่นเย็นสบาย นั่งก็ภาวนาได้นอนก็ภาวนาได้ยืนก็ภาวนาได้เดินไปไหนมาไหนก็เรื่อยว่าภาวนาเรื่อยไป จนได้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ไม่ใช่เพียงแต่ว่าสักแต่ว่าทำสักแต่ว่าปฏิบัติ ไม่ได้ ต้องให้แจ่มแจ้งชัดเจนภายในตัวภายในใจของเราทีเดียว ว่าเกิดแล้วต้องตายแน่ๆคนเราที่ไม่มองเห็นความตายนั้นมันก็เรียกว่า มืดที่สุดหลงที่สุด เมื่อความตายมาถึงเข้าจริงๆก็ร้องไห้น้ำตาไหลทุกโทมนัสคับแค้นแน่นใจ อย่างนี้ไม่ได้มันเป็นความหลงความไม่รู้ ความรู้ความเข้าใจนั้นก็คือว่า อะไรมันเกิดขึ้น อะไรมันตั้งอยู่อะไรมันดับไป ก็ให้มีสติมีสมาธิปัญญาในใจของตัวเองอยู่ทุกเวลา อะไรทั้งหมดอย่าไปเข้าใจว่า มันจะเป็นอยู่เที่ยงอยู่อย่างที่เรารู้เห็นในเวลานี้ไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอาการแห่งความไม่เที่ยงไม่คงที่มันต้องเปลี่ยนแปลงไป มันก็เกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมาเพราะความไม่รู้ไม่ละไม่ปล่อยไม่วาง ถ้าเรานั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมรู้จักปล่อยวางรู้จักสงบกายสงบวาจาสงบจิตสงบใจ จิตใจมันก็สบาย ความสบายนิดๆหน่อยๆนั้นมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนเพราะยังไม่รู้ต้นตออันสำคัญ ต้นตออันสำคัญคือว่าจิตมันให้รู้ว่า ทั้งกายทั้งจิตทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งวัตถุธาตุทั้งหลายในไตรโลกธาตุนี้ มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนเป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของที่จะมาหลงยึดถือ ให้ภาวนาทำใจอันนี้ให้แจ่มแจ้งชัดเจนว่ามันเกิดได้มันก็แก่ได้มันเกิดได้มันก็เจ็บได้มันเกิดได้มันก็ตายได้ มันตายได้ถ้ายังไม่แจ้งไม่รอบคอบมันก็กลับมาเกิดอีกวนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีอะไรที่จะพาให้ ดีเด่นขึ้นมามันก็หลงอยู่ธรรมดาคนหลงมันว่าใจหลง ใจหลงใจไม่รู้ใจไม่ภาวนาก็เปรียบเหมือนคนตาบอด ธรรมดาคนตาบอดนั้นถ้าเอาไปทิ้งไว้คนเดียวในดงในป่าก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเพราะว่ามันตาบอด คนที่ไม่รู้จักจิตใจของตัวเองปล่อยให้ความไม่รู้มาทับถมจิตใจจนกระทั่งเคยชิน แล้วมันก็เป็นคนตาบอด ทานไม่รู้ว่าทานอย่างไรศีล ทานศีลภาวนาทำอย่างไร ไม่รู้ทางนั้น เรียกว่ามันบอด เรียกว่าบอดในใจ ตานั้นมีอยู่ไม่บอดแต่ตาใจมันบอดคือมันไม่รู้ตัวแก่ไปทุกวันไม่รู้ตัวเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ทุกเวลาไม่รู้แล้วก็ตัวเองก็ตายไปโดยลำดับก็ไม่รู้ เมื่อไม่รู้แล้วมันก็วน เวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้น เป็นไปตามอำนาจของกิเลสตัณหา ฉะนั้นเราจงพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา หัดเป็นคนพูดน้อยคุยน้อย ตั้งใจภาวนาให้มาก สงบกายให้ได้ สงบวาจาให้ได้ วาจานี้เป็นสิ่งสำคัญถ้าหากว่า บางคนชอบเล่นชอบคุยตลกเฮฮาไปตามภาษาของความไม่รู้ อันนั้นแหละมันจะพาให้ลุ่มหลงมัวเมา ท่านจึงให้มีความสงบกาย มีกายก็ให้อยู่ในความสงบ มีวาจาก็ไม่พูดในสิ่งที่ชั่วช้าเหลวไหลผิด ศีลธรรม มีจิตมีใจก็ภาวนาต่อเนื่องอยู่ในใจอันนั้น จนจิตใจสงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนา จิตใจก็ค่อยสบายไปโดยลำดับลำดับ ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้